ท่านมากับผม ผมดำเนินการ ในแนวทางที่จะแก้ปัญหาหนี้สินครูมาโดยตลอด เหตุผลในการที่พรรคประชาธรรมไทย ก็คือ ประเด็นแรกคือหนี้สิน หรือว่าปัญหาหนี้สินที่ ที่ครูมี โดยร่วมทำงาน ในเรื่องเรื่องนโยบายก็ดีในเรื่องทำงานก็ดี เพราะในที่นี้ผมต้องขออนุญาตว่า ถ้าบอกว่าผมมาในฐานะที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ต้องของ ต้องทำเข้าใจนะไม่ใช่นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำเนี่ย ผมเชื่อว่า จะได้ดีไปกว่านั้น เพราะผมได้ร่วมจริงๆก็จริงวันนี้เนี่ยธรรมดาท่านเลขาธิการของสกสกสคก็ลงมาด้วยตามที่ ท่านสมเขตก็คงทราบเมื่อวานนี้โทรศัพท์แต่ตอนประมาณสักสี่โมงเนี่ย ตีตั๋วเครื่องบินไว้ทุกอย่างเรียบร้อยจองตั๋วทุกอย่างเรียบร้อยเอิดมีเรื่องของปลาบึกเข้าแล้วก็บ้านท่านอยู่ที่ นครศรีธรรมราช ก็เลย จะต้องขออนุญาตว่ามาไม่ได้ แต่ผมมาวันนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งให้ท่านทั้งหลายที่ เข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวแทนผู้นำของครูที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยนั่นน่ะ ก็วันนี้อย่างน้อยที่สุด ท่านจะได้ตัวแทนที่จะในพิเชษฐ สถิรชวาลหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยเนี่ยที่จะเดินเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่า หลังจากวันนี้เนี่ย วันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเนี่ย สิ่งที่ผมจะดำเนินการให้ ก็คงจะมี ผลให้ท่าน ได้ทราบ ว่าได้ทำอะไรบ้าง แต่สิ่งแรกก็ทำความเข้าใจว่าผมมา ไม่ใช่ในละในตัวแทนหรือว่าที่ปรึกษานายกนะแต่มาในนามที่จะมาแก้ปัญหาให้ท่านแล้วก็ เป็นการประสานงานภายในอยู่แล้ว ในฐานะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยเนี่ยที่ทำนโยบายตรงนี้แล้วก็ ค่อนข้างว่าพอรู้การเมืองคือการเมืองนี่แหละ ถึงแม้ผมเนี่ยจะอยู่คนละพรรคกับท่านนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าปัญหาครูเนี่ย ผมเชื่อในภาวะเป็นผู้นำของท่าน ว่า ท่านจะต้องแก้ปัญหา ข้อนี้เสียงนี้ของครูนี่ที่ผมดำเนินการมานะฮะที่เป็นครู ช่วงที่ดำเนินการทำงานมาเนี่ย ครูซึ่งอยู่ในโครงการสกสคประมาณสี่แสนคน แต่ณวันนี้เหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าคนแล้วนะณวันนี้นะ ปัญหาซึ่ง เป็นลูกหนี้ดีกว่าเอาเป็นลูกหนี้ภาษาง่ายๆเป็นลูกหนี้ ซึ่งเราจะต้องมาแก้ปัญหาแล้วก็แนวทางที่ผมจะแก้ปัญหากันเนี่ยผมแบ่งเป็นสามกรณี นี่สำคัญมากนะกรณีแรกที่เกี่ยวกับห้องอาจจะบางท่านบางคนหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้อง แต่ท่านช่วยไปประชาสัมพันธ์ได้หรือ ประเด็นแรกก็คือว่าหนี้ของครู ซึ่งไม่ถึงเจ็ดแสนบาท ไม่ถึงเจ็ดแสนนะบาทนะฮะ ซึ่งขณะนี้ธนาคารเนี่ยพยายามที่จะต้องเร่งรัดที่ให้ไปให้ท่านไปต่อสัญญาประกันเพราะว่ากรมธรรม์ประกันเนี่ยกำลังจะหมดอายุ นะกำลังหมดอายุสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ทำที่ทำหลังจากที่คุยท่านเนี่ย ที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเนี่ยผมอาจจะต้องสื่อสารทุกอย่างต้องถึงนายกให้ ก็คือว่าจะต้องให้ท่านสั่งการไปที่ธนาคาร นี่ที่ไปถึงเจ็ดแสนบาทเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปประกัน ต้องไม่ประกันนะไม่ต้องประกันเพราะเนื่องจากว่า นี่ถึงเงินเจ็ดแสนแล้วครูทั้งหมดเป็นสมาชิกของ
ใช่ครับ
ชปคอยู่แล้วชปคตอนนี้ มี การคุ้มครองหรือหลักประกันในกรณีเสียชีวิตเนี่ย ต่อแต่แต่ว่าเจ็ดแสนบาทเนี่ย แน่นอนก็จะต้องใช้หนี้ในกรณีที่ถ้าเกิด ครูเสียชีวิต เพราะฉะนั้นหนี้สินไม่สูญหลักการนี้ไม่สูญไม่จำเป็นที่ครูจึงมีไอ้หนี้สินที่ต่ำกว่าเจ็ดแสนบาทจะต้องไปทำประกันที่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ผมทราบ ค่าประกันนี่เขาคิดอยู่ แสนต่อหกร้อยยี่สิบ แล้วครั้งที่แล้วที่คุณประทับประกันไปประกู้ครั้งแรกเนี่ยต้องเก้าปีต้องเป็นเงินเท่าไหร่ก็บวกไปเงินต้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเที่ยวนี้เนี่ย ธนาคารยัง บอกให้ครูและลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยจะต้องไปทำประกันเหนือจากคราวที่แล้วก็เหมือนกับต้องทำอีกต้องเก้าปีเนี่ย คนนึงเสียค่าใช้จ่ายประมาณสามหมื่นเก้าพันบาท แล้วครูที่อยู่ในโครงการที่ไม่ถึงเจ็ดแสนเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย อ่าคร่าวๆนะตัวเลขกลมๆ หนึ่งจุดเจ็ดแสนคน คือตัวเลขจริงๆแล้วมันมันอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดรายนะครับที่ มีหนี้อยู่ไม่ถึงเจ็ดแสนบาท เพราะฉะนั้นเจ็ดแสนบาทตอนนี้ท่านทั้งหลายนี่ซึ่งเป็นครูเป็นลูกหนี้ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำประกันหรอก เพราะชปคเนี่ยเขาคุ้มครองตัวนี้แล้วเงินตรงนี้ถ้ากรณีเสียชีวิตเนี่ยเขาจ่ายแทนให้ไอ้ประเด็นนี้จะต้องรีบดำเนินการ สิ่งแรกเนี่ยหลังจากวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้หรือนี้สามวันเนี่ยผมมีเวลาที่จะต้อง สื่อสารถึงนายกแต่โดยทางหนึ่งทางใดผมยืนยันก็ต้องจบภายในก่อน อ่า ก่อนวันครูแล้วกัน วันที่สิบหก นี่คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรก ผมยืนยันเลยต้องจบ กลุ่มที่สอง ที่ผมคุยคุยกันหลายกลุ่มนะฮะแล้วก็นอกจากกลุ่มท่านแล้วก็คุยกับท่าน หัวเจ้าทาและอาจารย์ไอ้ ผมคิดประเด็นน่ะ ซึ่งมีข้อมูลมาถึงผมแล้วตามพรรคก็พยายามจะทำก็คือว่า เงินกู้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย เอ็ม แอล อาร์ เนี่ย มันควรจะลบ สามเปอร์เซ็นต์ สามบาท สามเปอร์เซ็นต์ ฮะนี่คือเรื่องที่ ได้มีการพูดคุยและเจรจา ไปถึงท่านนายก นี่ในกรณีที่สอง ก็คือ เจรจาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย อันนี้คลุมทั้งหมดนะอัตราดอกเบี้ยในที่เนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าคนนะ สามล้านกว่าไอ้สามแสนห้าหมื่นกว่าคนนะอันนี้ในกรณีนี้ คือการลดดอกเบี้ยเนี่ย เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถ้าเจรจามันได้ทั้งกลุ่ม อันนี้ ต้องให้โอกาสท่านนายก ว่า ถ้าจะแก้ปัญหาไง ไอ้สิ่งที่กรณีที่สามเนี่ยที่ผมเป็นห่วงเนี่ยคุยกับท่านเนี่ยที่เป็นห่วงเนี่ย คือครูเนี่ยลูกเรียนหมดสามหมื่นสองพันคนเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตไม่รู้พวกท่านอยู่ในในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ ไอ้สามหมื่นสองพันคนเนี่ย ไอ้ตรงนี้ต้องมีการเจรจา พัก หนี้ทั้ง ดอกเบี้ยทั้งเงินต้น แล้วก็ เข้ามาเจรจา เป็นรายบุคคลในกรณีที่จะปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ มันเดือดร้อนหมดผมรู้เดือดร้อนระดับ ผู้กู้และผู้ค้ำ และผู้กู้ผู้ค้ำเนี่ยบางท่านบางท่านก็ยังอยู่ในในราชการบางท่านก็เสียแล้ว ในประเด็นที่สามเนี่ย คือประเด็นที่ว่าวิกฤตจริงๆอ่ะ เอาพูดง่ายๆโอกาสที่จะเป็นหนี้เสียโอกาสที่ท่านอาจเบี้ยวหนี้ก็ได้ไอ้ปริญญามหาสารคามที่ท่านโด่งดังมาเนี่ย นะที่ว่าอาจจะมีการเบี้ยวหนี้คือเป็นเรื่องไอ้สื่อมวลชนว่า แต่วันนี้เราอาจจะตั้งไว้ว่า ปริญญา มหาสารคาม เป็นภารกิจสำคัญของพรรคประชาธรรมไทยที่จะแก้ปัญหานี้ให้ครูกันเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ เพราะฉะนั้นโดยเบื้องต้นเนี่ย โดยประมวลทั้งหมดสาม แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้ารายที่เป็นหนี้อยู่ปัจจุบันเนี่ยซึ่งแบ่งเป็นสาม กลุ่ม กลุ่มแรก ประมาณ ตัวเลข หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดรายนะกลุ่มนี้คือ จะไม่ให้หรือว่าไม่ให้ท่านก็ต้องไปทำประกันนะเพราะเงินตอนนี้ไม่สูญหรอก เพราะท่านเป็นสมาชิกของ อะไรไอ้ ชาวธุรกิจอะ
ชปค
ชวคอยู่แล้วคุ้มครองแล้วเป็นหลักประกันอยู่แล้วอันนี้ แล้วเรื่องนี้การนี้เร่งด่วนจะต้องให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้าด้วย เพราะขณะนี้กรมธรรม์ต่างๆเนี่ยทยอยเริ่มหมดอายุแล้วผมรู้ว่าธนาคารเนี่ยร่วมกับบริษัทประกันภัยไม่ได้เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยจะเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย ถ้าหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าคนก็ต้องเสียเบี้ยประกัน อีกประมาณคนละสามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพันบาทเนี่ย แล้วแสนกว่าคนเป็นเงินเท่าไหร่ ท่านนายกต้องไปดูแลตรงนี้ แต่การเลือกตั้งผมไม่ท่านไม่ดูผมจะไปดูว่าเขาเล่นอะไรกันอยู่ เงินก้อนนี้ มันหากินบนหลังครู สิ่งไม่ควรจะเสียต้องเสีย แล้วการทำประกันที่ท่านอาจารย์ได้พูดเนี่ย กรมธรรม์วินาศภัยเนี่ยไม่มีหรอก ทำทีเก้าปี กฎหมายทำได้ปีต่อปี กฎหมายทำได้ปีต่อปี ไอ้ที่แล้วรามมันก็ผิดพลาดแล้วแถมขณะนี้กำลังจะดำเนินการถ้าไม่รีบดำเนินการเนี่ยกรมธรรม์ที่คนในกลุ่มนี้ จะต้องไปทำประกันเนี่ยจะต้องเสียอีกคนละอีกสามหมื่นเก้ามันก็บวกทบกับเงิน เงินกู้ทำให้ครูเป็นหนี้เพิ่มอีกสามหมื่น เก้าพันก็แสนกว่าคนเนี่ยไอ้เงิน ไม่รู้กี่หมื่นท่านคูณเอานะครับ ก้อนกลุ่มแรกนี่ผมยืนยันนะ ผมคิดว่าแก้ปัญหาได้ นะ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งจุดแสนคนเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านอาจจะต้องไม่เอาละท่านนี้ท่านถ้าเขาเรียกท่านท่านเราไปไม่ต้องไปประกันอ้างเลยผมไอ้เจ็ดแสนเนี่ยผมมีแรงประกันในเรื่อง ไอ้ในกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยมันคุ้มครองตรงนี้อยู่แล้ว แล้วผมรู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทราบแล้วด้วย เพราะฉะนั้นผมต้องรีบมา แต่มาในฐานะอะไรก็ต้องแล้วแต่แต่ครูได้ประโยชน์ในสิ่งที่ผมมาวันนี้ผมยืนยันแบบนี้ ส่วน กรณีที่สองนั้นเป็นเรื่องที่เราจะเสนอท่านนายกก็หลายๆท่านก็เสนอไปแล้วเหมือนกันไอ้ที่ว่าไอ้ เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยลบสามเนี่ย ผมว่าอยู่ในเหตุผลที่ลบได้ เพราะขณะนี้รัฐบาลเนี่ยประกาศสร้าง บ้านหนึ่งล้านหลัง ดอกเบี้ยก็แค่สามเปอร์เซ็นต์ครับ เงินฝากประจำที่ธนาคารให้อยู่ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไอ้สัญญาที่มีไว้เรามีไว้เราไอ้มีไว้กับครูเนี่ยมันก็อยู่ว่าหกถึงหกจุดห้า ถ้าลดไปแล้วสามเนี่ยก็เหลือประมาณสามเศษเศษเนี่ย ค่าบริหารเนี่ยธนาคารได้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมว่ามันก็พอเพียงอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าในเหตุผลที่สองที่ว่า ขออัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือสามบาทเนี่ยอยู่ในวิสัยที่ทำได้แต่นี้ ผมเชื่อว่า ท่านจะต้องพิจารณาตรงนี้เพราะมันสอดคล้องกับสภาพปัจจุบันที่รัฐบาลกำลังเดินงานอยู่ในการจะสร้างที่อยู่อาศัยหนึ่งล้านห้องเนี่ยแล้วก็คิดดอกเบี้ยแก่ไม่เกินสามเนี่ย มันสอดคล้องกัน แต่ผมอยากให้เคลียร์กลุ่มที่สามที่ผมเป็นห่วงเมื่อกี้ยกมือหลายท่านนะยกมือถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มที่สามเนี่ย ถามจริงเนี่ย แทบไม่มีปัญญาจะผ่อนเลยนะเนี่ย จริงๆเขาได้จริงเป็นงั้นหรือเปล่า ซึ่งว่าไอ้สามหมื่นสองพันคนเนี่ย วิกฤตจริงๆนะต้องแก้ปัญหานี้เร่งด่วน การแก้ปัญหานี้ก็คือหนึ่งก็ผมเองเนี่ยจะต้องเสนอในเรื่องการเนี่ยผมได้มาจากวันนี้ ทุกคนขอให้ผมดำเนินการช่วยเจรจาว่าขอให้พักหนี้ต้องดอกเบี้ยเงินต้นก่อนหนึ่งปี แล้วหลังจากการเลือกตั้งต่อไปก็ตั้ง คณะกรรมการหรือ คนที่รับผิดชอบ ในการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ นะ อาจจะยื่นไปหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือสามแนวทาง ที่ ผมคิดว่า สามแนวทางนี้ ได้มีการประชุมร่วมกับทางเลขาสกสคแล้ว ก็ ให้ผมเนี่ย โดยใช้โอกาสนี้มาเรียนกับท่านทั้งหลาย ข้อมูลที่ท่านให้มาบางส่วนแต่ข้อเท็จจริงเนี่ย ผม ทำไปลึก มากไปกว่านั้นแล้ว แล้วอย่าลืมว่าผมเนี่ย ผมต้องว่าปฏิเสธว่าผมได้มาในหน้าที่ปรึกษาแต่ผมมาในหน้าที่ว่า พรรคการเมืองแล้วก็พรรคของผมเนี่ย ครูเป็นผู้สมัครผมเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ครูที่มาผมเนี่ยเดือดร้อนนั่นน่ะ นี่คือเหตุผลว่าเนี่ย ทำไม ผมก็เคยอยู่พรรคใหญ่ๆมาเนี่ยไปรับตีมาหลายกระทรวงแล้วแต่ทำไมผมหาเรื่องเดือดร้อนมาต้องมาทำพรรคการเมืองเอง อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ก็เนี่ยอาจารย์ปัญญาเนี่ย ก็อยู่ในวาดวงเนี่ยในดรปัญญาเนี่ยฮะ นี่ ก็เป็นผู้วางกำหนดนโยบายเลยว่า เพราะเนื่องจากผมเนี่ยอดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยมีความสัมพันธ์กับซาอุดี ผมศึกษามาตลอดว่าสิ่งที่ผมจะทำอยู่สองโครงการได้พูดคุยกับ ในกองทุนใหญ่ๆของซาอุดีมาแล้วสองประเด็นที่ผมขอหนึ่งหาดอกเบี้ยต่ำเพื่อมารีไฟแนนซ์ ให้ครูทั้งหมดมาเป็นที่แห่งเดียว สองการเปิดตลาดแรงงาน โดยเอาคนอีสานเนี่ยกลับไปยังเก่าเมื่อสามสิบสามสิบปีที่แล้วเคยไปค้าแรงงานที่ซาอุดีเดี๋ยวได้กลับไปยังเก่า นโยบายตรงนี้ถึงบอกว่าการฟื้นฟูสานสัมพันธ์ไทยซาอุดีมันต้องเกิดขึ้น ผมได้เจรจากับทางซาอุดีแล้วเจรจากับท่านผู้ทูตเห็นด้วยโครงการนี้ พอดีผมเดินตรงนี้อาศัยแล้วก็ไปแทบหลายเวที นะฮะ ก็ เลยมาสอดคล้อง ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย รัฐบาลก็ ยื่นไมตรีมาประสานมานอกรอบ ว่า ไม่เห็นอยากเป็นจะเอาเงินนอกในเรื่องมานะของครูเนี่ยควรจะแก้ปัญหาด้วยของ คนไทยหรือรัฐบาล เพราะฉะนั้นที่มาว่าทำไมเราอาจจะ เอ็ม แอล อาร์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ ไอ้นี่ ที่ในถึงเจ็ดแสนบาทที่ไม่จำเป็นจะต้องไปประกันแล้ว ก็มีการขานรับ แล้วก็ส่วน นี่ทั้งหมด สามหมื่นสองพัน คนเนี่ยที่เราขอพักหนี้ ทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น อันนี้ จะต้องให้ท่าน พิจารณาแต่ อย่างไรก็แล้วแต่ ผมยังเร่งรัดจะขอให้ท่านให้ของขวัญครูในวันครูในวันที่สิบหกเนี่ยขอให้ได้คำตอบจากท่านนายกนี่สิ่งที่ผมจะทำท่าน อย่างอื่นมีเสริมได้นะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการมาสื่อให้ท่านหลายเนี่ยที่ผมได้ทำไปแล้วผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย มันคืออะไร ถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่มาพูดหรอก ผมไม่มาตรงนี้ผมยังได้คะแนนอยู่แล้ว ถ้าผมพูด มาวันนี้ติดลบ คะแนนผมยิ่งติดลบแสดงว่าผมมั่นใจแล้วผมยังมาพูดนี่คือ อันนี้ท่านอุชัยไอ้ อุชัยวันทานโอเคได้ยินชื่อด้วยกันนะฮะผมก็ ขอบคุณที่พูดถึงเมื่อผมเป็นผู้ในการตั้งปีสองเจ็ดถึงสามเอ็ดอยู่ห้าปีเป็นผู้ในการขสมกรถเมล์นะฮะอยู่จากบ้านมา โดยข้อเท็จจริงจริงๆอย่างที่หลายท่านบอกว่าเออ อาชีพครูที่เกษียณแล้วเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยน่าจะอยู่กับดูกับหลานแล้ว ถ้าผมมีเจ็ดสิบเจ็ดยังต้องมา ทำไมนะ ก็ทมทนลบเรากับเนี่ยฮะ น้องๆ หลานๆผมเป็นครู อย่างน้อยหลายคนอยู่จังหวัดกระบี่ครูประถมเนี่ยนะ ทุกคนเป็นหนี้หมดอ่ะ แต่เผอิญผมไม่ได้เคยอยู่ในแวดวงของครู อยู่บริการขสมกมาหลังๆออกมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอุตสาหกรรม แล้วก็ เป็นประธานบอร์ดของประปารักษากิจคือไม่อยู่กันยุ่งกับครูเลย มาถึงเข้าตัวเองอะ อาชีพครูหลานๆผมกลับมาขอตังค์จากผมได้เงินเดือนขนาดนี้แล้วมาขอทำไม ไล่ไปไล่ไปไล่ไปอย่างที่ว่านะโอ้โหมัน มันหนักเลย ก็เป็นระเบิดเวลานะถ้าตราบใดระบายนะไม่กล้าตัดใจแก้ปัญหาครูนะครูคือ รากฐานสำคัญของประเทศหลัก ฐานหนึ่งนะ ถ้าฐานรากเนี่ยไม่มั่นคงเนี่ยรากบนจะอยู่กันได้ยังไง พอผมเรามาจับ เรื่องของ พรรคการเมืองในระดับหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมเริ่มพูดคุยกับแหล่งทุนผมใหญ่เลยที่ว่าผมจะกองทุนมาทั้งหมดเนี่ยมาแก้ปัญหา หนึ่งผมต้องการเนี่ยเพราะอีสานเนี่ยผมต้องการเดือดร้อนเนี่ย รายได้ไม่พอหรอก สมัยก่อนเนี่ยคนอีสานเนี่ยยี่สิบจังหวัดเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายแรงงานกันนะ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุดีมันมันขาดหายไปเรื่องของปัญหาการเมืองอะไรก็แต่ ผมเริ่มเจรจาพูดมา แล้วก็มีการ ไปเยี่ยมเยียนกันไม่เป็นทางการกันนะบ่อยจนได้ข้อสรุปแล้วว่าเอาละสิ่งที่ผมจะทำอยู่สองกรณี หนึ่งเอากองทุนดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมารีไฟแนนซ์ของครูให้หมด โดยเอาผลต่างของดอกเบี้ยเนี่ย ให้ครูก็ไปดำรงชีพ นี่ในกรณีนี้ อีกอันนึงคือเอารายได้เข้าประเทศก็เอาครูไม่ได้ครูนะแรงงานของอีสานเนี่ยไปตะวันออกกลางนี่คือจุดใหญ่ พอเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ได้อาจารย์ดรปัญญาแล้วก็กลุ่มเนี่ยหลายท่านนะ นี่พร้อมจะลาออกกันเนี่ยพวกนี้ยังมีอาชีพจะลาออกจากผอ.ลาตำแหน่งสำคัญมาสมัครผู้แทนเพื่อจะมาแก้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงมั่นใจว่าเอาละมาตรงนี้นี่ถ้าไม่มั่นใจ ว่าจะแก้ปัญหาได้ผมไม่มา นอกจากไม่ได้คะแนนได้ต้องเสียคะแนนดิ นะนี่ท่านสบายใจได้ว่าวันที่ท่านมาเนี่ยมีแต่ได้ ได้มากได้น้อยต้องได้ แต่ตรงที่มั่นใจเลยที่นี่พูดเลยว่า ก่อนวันที่สิบหกเนี่ย ไอ้ที่หนึ่งหมื่นหกพันหรือว่าหนึ่งจุดเจ็ดเนี่ยไอ้ที่ไม่ต้องไปเขาบีบให้คุณไปต่อประกันน่ะไม่ต้องไปประกัน ถ้าตรงนี้ครูไม่รู้ตกใจก็รีบไป เพราะกรมธรรม์กำลังหมดอายุตอนนี้เริ่มเร่งเร่งเร่ง ครูหลายท่านมาหาเฮ้ยรีบดำเนินการนะไม่งั้นแบงก์มาเริ่มบีบแล้วนะ มันไม่ใช่ต่อปีต่อปีนะมันทิ้งนะเก้าปีอย่างที่เคยทำมา แล้วเงินหมดที่ท่านรู้มันเท่าไหร่ที่ปัญหาผมรู้มันเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลึกๆกว่านั้นเนี่ยผมเรียนแล้วผมไม่รู้ แต่ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งผู้ชาติที่ว่า เกี่ยวข้องเนี่ยเอาละ ผมยืนยันเลยชีวิตที่เหลืออยู่ผมจะแก้ปัญหาเอาไอ้สิ่งไม่ถูกไปทำให้ถูกนะ ไอ้คนที่สร้างทุกข์ให้หาความสุขแล้วก็หาความทุกข์ให้ครูเนี่ยมันจะได้รับการลงโทษ เพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อไม่ให้เกิดขึ้น